สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับ วันนี้เราจะมาสอน การลง skin ใน Google Chrome นะครับ สิ่งแรกที่ท่านผู้ชมต้องทำนะหรอครับ คือการกดเข้า Google Chrome ครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็ ผมจะลองอันนี้ให้ก่อน นี่นะครับ skin ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแท็บอะไรเปลี่ยนพวกนี้นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ ดูไปก่อนก็ได้ หรือจะกดปิดก็ได้นะฮะ นี่นะครับ วิธีทำง่ายๆเลยครับ กดไปที่ตรงนี้นะฮะ3ขีด ปุ๊บ แล้วก็มาตรงที่การตั้งค่านะฮะ นี่ตรงนี้แล้วก็การตั้งค่ากดเลยปุ๊บ แล้วรอสักพัก นี่นะฮะ และท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับ ลักษณะที่ปรากฏตรงนี้จะเขียนว่าดูธีมนะฮะ เราก็กดดูธีมไป รอแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะเข้ามาที่ Web Store นะครับ นี่แล้วก็จะมีธีมให้เราเลือกเยอะแยะเลย วิธีก็ง่ายๆนะฮะ สมมติจะเอาอ่ะแบทแมนหรือซูเปอร์แมนแบทแมนก็ได้ ปุ๊บแค่นี้นะฮะ แล้วนี่แล้วก็ดูตัวอย่าง เราก็กดตรงนี้นะฮะเพิ่มใน Chrome ปุ๊บ แล้วก็รอสักพัก นี่แค่นี้นะฮะ ได้แล้ว ปุ๊บ นี่ อัศวินรัตติกาล หรือว่าต้องการจะหาลายอื่นก็เลื่อนมาได้นะฮะ นี่มีเยอะแยะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ หรือสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน part หน้าหรือคลิปหน้า สวัสดีครับ